สวัสดีครับคุณผู้ชม มันก็มีคุณนายสมัยกับคุณนายสมร เขาเป็นเพื่อนบ้านกันนะนะ คุณนายสมัยเขาก็พูดกับคุณนายสมรไปว่านี่เธอรู้ไหมช่วงเนี้ยฉันหงุดหงิดมากเลย อารมณ์เสียกับสามีฉันเหลือเกินเลย ฉันจะไปไหนกับสามีทุกครั้งเนี่ย ฉันต้องอายผู้คนตลอดเวลา เขาเนี่ยไม่รู้เป็นโรคจิตหรือเป็นอะไร ลืมรูดซิปประจำ ไปไหนมาไหนก็ลืมรูดซิป จนฉันไม่อยากออกไปไหนแล้ว เมื่อวานนี่โชคดีหน่อย ที่เขา ไม่ได้ทำให้ฉันขายหน้า คุณนายสมรก็เลยถามคุณนายสมัยไปว่า อ๋อ เขากลับมารูดซิปกางเกงแล้วเหรอ คุณนายสมัยก็ตอบคุณนายสมรไปว่า เปล่าหรอก เขาหันมาใส่กระโปรงแทนน่ะ ประเดี๋ยวเหอะ สวัสดีครับคุณผู้ชม พบเจอกันอีกเช่นเคยกับลุงทองก้อนนะนะ ตราบใดถ้ามีโรคโซเชียล ก็ยังมีลุงทองก้อน นิทานทะลึ่งพันเรื่องอยู่ตลอดเวลา นิทานทะลึ่งนะมีเยอะ แล้วก็ยังมีอีกเยอะแยะ แต่วันนี้ลุงนำนิทานเรื่องหนึ่ง เป็นนิทานคติ สอนใจนักธุรกิจ เผื่อใคร จะ feedback เอาสิ่งนี้ไปใช้ก็ได้ มันก็มี ชายผู้หนึ่งเนี่ยแหละเป็นนักธุรกิจที่ล้มเหลวมาแล้วหลายครั้ง จนครั้งนี้ เขาคิดว่า จะเป็นครั้งสุดท้ายของเขาที่เขาจะลงทุนทำธุรกิจ เขาเปิดธุรกิจ เกี่ยวกับสวนสัตว์ เขาก็ทำสวนสัตว์ใหญ่ๆนั่นแหละเหมือนกับซาฟารีเวิลด์อย่างเงี้ย แล้วเขาก็เปิด สวนสัตว์ของเขา บัตรผ่านประตูที่เขาเปิดวันแรกก็คือคนละห้าร้อยบาท ผ่านไปเป็นเดือน เขาก็นั่งกุ้มใจทำไมไม่มีคนเข้าสวนสัตว์ของเขาเลย เขาจึงคิดไปคิดมาแล้วเขาก็ จึงลดราคาบัตรผ่านประตู จากห้าร้อยบาทเหลือสามร้อยบาท เขาก็ยังไม่มีคนเข้าสวนสัตว์ของเขา เขานั่งคุ้นคิดอยู่นาน เขาคิดว่าครั้งนี้คงเป็นครั้งสุดท้ายของเขาแน่นอนที่จะทำธุรกิจ แล้วเขาก็คิดขึ้นได้ว่า เขาจะเปิดให้เข้าฟรี พอเขาประกาศเปิดให้เข้าสวนสัตว์ฟรีเท่านั้นเอง ผู้คนมากมายเข้ากันเป็นพันสองพันคนเข้าไปเที่ยวสวนสัตว์เขา แล้วเขาก็ปิด ประตูสวนสัตว์ของเขา แล้วเขาก็ปิดป้ายไว้ว่า ใครที่จะออก จากสวนสัตว์ของเขา ต้องซื้อบัตรผ่านประตู หนึ่งพัน บาท และแล้วเขาก็ปล่อยสัตว์ทุกตัวที่อยู่ในสวนสัตว์ของเขาออกจากกรง อืม เวรแท้ๆประเดี๋ยวเหอะ สวัสดีครับคุณผู้ชม มันก็มีคุณนายกับอีแจ๋วเนี่ย ทะเลาะกันใหญ่เลย คุณนายก็เสียงดังตวาดอีแจ๋วไปว่าอีแจ๋วแกทำแจกันของฉันแตกได้ยังไง แกรู้ไหมว่าแจกันเนี่ยฉันซื้อมาจากต่างประเทศราคาแพงมาก แกทำฉันแตกแบบเนี้ยแกต้องชดใช้ฉันเลยนะ อีแจ๋วก็หน้าเสียแล้วก็มองหน้าคุณนาย แล้วก็หลุดปากพูดไปว่าทำไมต้องชดใช้ด้วยคะคุณนาย ส่วนคุณนายก็ตะคอก อีนี่นี่ก็มึงทำของแตก มึงก็ต้องชดใช้สิ ส่วนอีแจ๋วก็บอกจริงเหรอคะคุณนาย ทำไมเมื่อคืนฉันทำน้ำคุณผู้ชายแตก ไม่เห็นต้องชดใช้เลยนะคะคุณนายขา อืม ประเดี๋ยวเหอะ สวัสดีครับคุณผู้ชม มันก็มีขี้เมาคนหนึ่งเนี่ย กินเหล้าจนเมาเป๊ะเดินโซซัดโซเซ ไปถึงบ้าน อยู่ๆเขาไปถึงหน้าบ้านเขา เขาก็ล้วงกระเป๋ากางเกง เขาก็ล้วงหากุญแจในกระเป๋ากางเกงไม่เจอ เพราะว่ากระเป๋ากางเกงเขาขาด เขาก็คำไปคำมาคำเลยทะลุ เข้าไปโดนของเขา เขาก็คำอยู่พักใหญ่ แล้วเขาก็พูดขึ้นว่าอ๋อ กระเป๋ากางเกงมันขาดนี่หว่า ลูกกุญแจเลยล่วงตรงไหนก็ไม่รู้ เอ๊ะ แล้วกูไปซื้อไส้กรอกกับลูกชิ้นมากินเมื่อไหร่วะ เวรแท้ๆประเดี๋ยวเหอะ สวัสดีครับคุณผู้ชม ลุงขอถามสักหน่อยว่าผู้ชายคนไหนที่มีครอบครัวแล้วเป็นเหมือนลุงบ้างไหม เมียของลุงเนี่ย ไม่รู้เขาเป็นอะไร เวลาลุงไปทำงานก่อนจะกลับบ้านเนี่ยนะเขาจะโทรหาลุงแล้วก็สั่งราดหน้าทุกครั้ง อยากจะกินราดหน้าทุกวัน แล้วก็ไม่เอาผัก ไม่เอาเส้น ไม่เอาหมู มันจะเอาแต่น้ำเยิ้มๆอย่างเดียวทุกคืนเลย เวรแท้ๆประเดี๋ยวเหอะ สวัสดีครับคุณผู้ชมมันก็ยังมีปู่กับหลานซึ่งเดินทางมาจาก ต่างจังหวัดปู่เนี่ยก็พาหลานมาหาพ่อเขาที่ปากคลองตลาด นั่งรถบขสมาลงที่หมอชิดพอถึงหมอชิดก็ยืนรอรถเมล์เพื่อจะไปปากคลองตลาด ยืนไปอยู่นานไอ้หลานก็ถามว่าปู่ทำไมไม่ขึ้นรถเมล์สักที ไอ้ปู่ก็บอกหลานไปว่า ปู่อ่านป้ายข้างรถเมล์แล้วมันไม่มีไปปากคลองตลาดเลยว่ะ ส่วนไอ้หลานก็บอกปู่ไปว่า งั้นปู่ก็เรียกแท็กซี่สิ ส่วนปู่ก็ตวาดหลานไปว่ามึงเรียกแท็กซี่ ยิ่งลำบากใหญ่พ่อมึงอยู่ปากคลอง ไม่ได้อยู่ที่ว่าง อืมประเดี๋ยวเหอะ สวัสดีครับคุณผู้ชม สงกรานต์ปีนี้เป็นยังไงบ้างเราพวกแก แต่สำหรับลุงทองก้อนเนี่ย สิบสอง สิบสาม สิบสี่เนี่ยตื่นเต้นทุกวัน วันแรกก็ตื่นเต้นเลย แต่งตัวใส่เสื้อลายดอกขี่มอเตอร์ไซค์ออกไปเล่นสงกรานต์ ดูสิ เด็กๆมันตะโกนเสียงดังบอกเฮ้ยอย่าสาดอย่าสาดคนแก่ วันที่สิบสามลุงก็เจออะไรที่ไม่น่าเป็นไปได้ ยังไม่ทันเดินออกไปไหนไกลจากบ้านเลย ตกท่อเปียกทั้งตัวเลยกู ส่วนวันที่สิบสามนี่วันสำคัญเลย ถึงกับน้ำตาไหล ลูกชายอะเด้มันมาจากกรุงเทพ มันก็มาขอสงน้ำคนเฒ่าคนแก่เนี่ยเราก็กลายเป็นคนแก่ไปกับเขาด้วย มันก็ขอพรจากเรา พออีตอนมันกลับนี่น้ำตาลุงไหลพราวเลยล่ะ เดินไปส่งมันที่รถ พอมันถอยรถออกเท่านั้นเนี่ยน้ำตาลุงนี่ร่วงเลย ล้อรถมันเหยียบตีนลุงเข้าอะเด เวนแท้ๆประเดี๋ยวเหอะ สวัสดีครับคุณผู้ชม มันก็มีพ่อบ้านเลิกจากทำงานนะ กลับบ้าน กลับไปโดยไม่ให้ภรรยารู้หรอก ภรรยาก็อยู่ในครัว อยู่ๆก็ผละประตูเข้าไปในครัว ภรรยาหันมาเจอก็ตกใจ สามีก็เลยพูดกับภรรยาว่า คุณคุณ เดี๋ยววันนี้เพื่อนฉันจะมากินข้าวด้วยนะ ส่วนภรรยาก็บอกสามีไปว่าจะมากินได้ยังไงล่ะคุณ บ้านเราสกปรกจะตายตอนเนี้ย ห้องนงห้องน้ำก็เหลืองไปหมด ผ้าก็ไม่ได้ซัก บ้านก็ไม่ได้ถู จานข้าว ของในครัวก็ยังไม่ได้ล้างเลยคุณ จะชวนเพื่อนมากินได้ยังไง ส่วนสามีก็ตอบภรรยาไปว่าทั้งหมดที่คุณพูดมาเนี่ย ผมรู้หมดแล้ว คุณรู้แล้วแล้วจะชวนเพื่อนมากินทำไมล่ะคะ ส่วนสามีก็เลยบอกว่าที่ฉันชวนมันมาเนี่ยมันกำลังจะแต่งงานพอดี ก็กะว่าจะให้มันน่ะมาดูว่านรกอ่ะเป็นยังไง อืม ประเดี๋ยวเหอะ สวัสดีครับคุณผู้ชม มันก็มีสำนักอาจารย์ทำเสน่ห์แห่งหนึ่ง มีผู้หญิงสามคนที่เข้าไปพบอาจารย์ แล้วก็ไประบายความทุกข์ให้อาจารย์ฟัง ผู้หญิงคนแรก ก็บอกอาจารย์ไปว่าอาจารย์เจ้าขา พอดีมือดิฉันเนี่ยไปโดนของรับผู้ชาย ดิฉันจะแก้เคล็ดให้มันหายซวยยังไงคะ ส่วนอาจารย์ก็เลยบอกว่าโน่นน้ำมนต์ในโอ่งนน เอาไปตักล้างมือซะ ส่วนคนที่สองก็บอกอาจารย์ขาอาจารย์ขาดิฉันเนี่ยโดนของรับของผู้ชายชนที่หน้าอก ดิฉันจะทำยังไงเจ้าคะ ส่วนอาจารย์ก็เลยบอกว่าไปเอาน้ำมนต์ที่โอ่งนะ ล้างที่หน้าอกซะ ส่วนคนที่สาม ก็เดินตรงไปที่โอ่งน้ำมนต์ทันทีอาจารย์ก็ตกใจ แล้วก็ถามหญิงสาวคนที่สามไปว่า นี่เธอจะเอาน้ำมนต์มาล้างมือหรือล้างหน้าอกล่ะ ส่วนหญิงคนที่สามก็หันมาบอกอาจารย์ว่า ดิฉันไม่ได้ล้างอกและล้างมือหรอกค่ะ ฉันจะเอาน้ำมนต์มาบ้วนปากค่ะ อืมประเดี๋ยวเหอะ สวัสดีครับคุณผู้ชม มันก็ยังมีคุณนายเปล่าเปลี่ยวอยู่บ้านแต่เพียงคนเดียวสามีไปต่างจังหวัดหลายเดือน ก็เหงาใจเกิดอารมณ์หงุดหงิด จะทำยังไง นึกไปนึกมานึกขึ้นมาได้ก็นึกถึงคนสวน เลยลงไปตามคนสวน แล้วก็บอกคนสวนไปว่า เดี๋ยวเธอขึ้นไปหาฉันที่ห้องหน่อยนะ ส่วนคนสวนหนุ่ม ก็ตอบรับคุณนายไปว่าครับผมผ่านไปสักพักหนึ่งคนสวนมันก็ขึ้นไปที่ห้องคุณนาย พอเปิดประตูเข้าไปมันก็เห็นคุณนายนอนถ่างขาแก้ผ้าอยู่ มันก็ตกใจ แล้วมันก็เดินเข้าไปหาคุณนายคุณนายก็ยิ้ม แล้วมันก็บอกคุณนายไปว่าเดี๋ยวผมมานะครับคุณนาย คุณนายก็เลยแปลกใจก็เลยถามสวนไปว่าเธอจะไปไหนหรือ ส่วนไอ้คนสวนมันก็ตอบคุณนายไปว่าอ๋อผมจะลงไปเอากรรไกรตัดหญ้าครับคุณนาย ประเดี๋ยวเฮ้อ สวัสดีครับคุณผู้ชม มันก็ยังมีโรงพยาบาลบ้าแห่งหนึ่งนั่นแหละ คุณหมอ กับคนไข้เขานั่งคุยกันเกี่ยวกับโรค ที่รักษาคนไข้คนเนี้ยหายแล้ว คนไข้คนเนี้ยนะเขาคิดว่าตัวเองเนี่ยเป็นหนุมาน แต่คุณหมอเขาก็รักษาจนหาย คุณหมอเขาก็เลยนั่งคุยกับคนไข้ว่าวันนี้ คุณน่ะกลับบ้านได้แล้วนะ เพราะคุณน่ะหายแล้ว ส่วนคนไข้ก็ยิ้ม แล้วก็มองหน้าคุณหมอ แล้วก็พูดกับคุณหมอว่า ดีจังครับคุณหมอ ผมหายแล้ว อย่างนั้นผมขอยืมโทรศัพท์คุณหมอหน่อยได้ไหมครับ ส่วนคุณหมอก็เลยถามว่าคุณจะโทรไปหาใครล่ะ ไอ้คนไข้ก็ตอบคุณหมอไปว่าอ๋อ ผมจะโทรไปหาท่านพระรักษ์กับพระรามครับหมอ อืมประเดี๋ยวเหอะ